สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตุ๊กตาจะมารีวิวปุ๋ย RD2551 ค่ะ
เป็นปุ๋ยอะมิโนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเป็นปุ๋ยอะมิโนที่มีโมเลกุลที่เล็กมากนะคะเพื่อนๆสามารถใช้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชดอก ผล อย่างทุเรียนมะปรางอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันเป็นโมเลกุลที่เล็กมากไม่ต้องคอยให้เวลาเราพ่นไปไม่ต้องคอยให้มันย่อยนะคะมันสามารถดึงดูดไปใช้งานได้เลยนะคะปุ๋ยอะมิโน RD2551 นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูต้นนู้นนะคะ
เดี๋ยวให้ตุ๊กตาพาไปดูนะคะเพื่อนๆ เราพ่นไปนี่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะปุ๋ย RD2551 มันเป็นโมเลกุลที่เล็ก เวลาเราพ่นไปงี้ต้นไม้ก็ดูดซึมได้ง่ายนะคะมันทำให้ ใบเขียว รากไม่เน่าด้วยนะคะ ต้นจะแข็งแรง และผลผลิตนี่ก็ จะดีนะคะ จาก ต้นไหนที่มันไม่สวยหรือได้ผลผลิตที่น้อยถ้าเราพ่น RD ไปแล้วผลผลิตก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อย่างใบอันไหนไม่สวยต้นไหนไม่สวยเลยพอเราพ่นของ RD ไปนี่นะคะใช่ไหมคะพ่น RD ไปนี่มันก็ใบมันก็จะสวยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้พาลูกค้าเดินดูทางนู้นหน่อยค่ะลูก พาลูกค้าเดินดูหน่อยค่ะ
งั้นหนูแกะเลย
แกะได้ค่ะ ไหนโชว์ขวดให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะโชว์ขวดเป็นขวดแบบไหนคะโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อย
แกะเลยนะ แกะเลยนะ
เป็นขวดแบบนี้นะคะลูกค้าบอกสิคะ
ล้างผลไม้ได้ด้วย
อ๋อล้างผลไม้ได้ด้วยก็คือแสดงว่าอันนี้มันไม่มี
แกะนะ แกะนะ ยายแกะนะ
สารเคมีใช่ไหมคะแกะได้ค่ะ
ยายแกะนะ
แสดงว่าอันนี้ไม่มีสารเคมีใช่ไหมคะล้างผลผักผลไม้ได้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ มันสุดยอดมากเลยนะคะดู ต้นทุเรียนนะทุกต้นที่เราพ่นไปนี่มันก็จะออกใบสวยนะ ใบมันก็จะสวย พาลูกค้าเดินดูทางนี้ด้วยค่ะทางนี้มี อันนี้เป็นสวนมะปรางสวนทุเรียน ที่ระยองนะคะเพื่อนๆ ก็ นี่ค่ะ ตุ๊กตาพาเดิน บอกลูกค้าเดินไปทางนู้นค่ะ
ได้ค่ะ
บอกลูกค้าด้วยใช้
อยู่ในป่านะ
ค่ะมันอยู่ที่ระยองค่ะสวนมะปรางค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ใบมันก็จะเขียวแบบนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ว้าว
แบบนี้ใบมันอ่อน
ใบมันสวยมันเขียวไงคะลูก มันจะแมลงไม่มารบกวนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยเนาะ
แต่
มันใช้มันลดต้นทุนได้ด้วยใช่ไหมคะลดต้นทุนได้ด้วยค่ะคือเราใช้นิดเดียว3
พี่พาไปดูต้น ใช่ค่ะ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ
ว้าวนี่สวยมากเลยค่ะ
ค่ะดูต้นนู้นยิ่งโต
ไปดูกัน
ดูตรงไหนคะพาลูกค้าดูสิ
ต้นนี้ก็โตค่ะ
กล้วยก็สวยนะคะ ถ้าใครสนใจ ปุ๋ยอะมิโนนะคะก็ติดต่อน้องตุ๊กตาได้นะคะ
ซื้อกับน้องตุ๊กตาได้ค่ะ
บอกเบอร์โทรลูกค้าด้วยค่ะ
ติดต่อ
089
089
502
502
8672
8672
ค่ะติดต่อน้องตุ๊กตาได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้พาลูกค้าดูตรงนี้ลูกค้าอยากจะดูเยอะๆอะค่ะ โอ้โหตรงนี้ก็สวยนะคะ
ใบมันไม่ช้ำด้วยค่ะ
โอ้เหรอลูก ใบมันทำให้ใบเขียวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แมลงก็ไม่มารบกวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ต้นมันแข็งแรงด้วยเนาะ ว้าว
แต่พี่พาไปดูตรงนี้
เยอะเลยดูที่เราพ่นไปนะคะใบมันเขียวมากเลยนะ
ว้าวหญ้าเต็มเลยค่ะ
ดูโนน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 โอ้โหดูกล้วยก็ สวย ใบเขียวมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ใบแข็งแรง ต้นมันก็แข็งแรงด้วยเวลาเราพ่นไปเนี่ย ดูสิคะดูใกล้ๆค่ะพาลูกค้าดูใกล้ๆเนาะ
ซูมดูก่อน
มีซูมดูด้วยเหรอลูก ไม่ต้องซูมก็ได้มั้งก็ดูใกล้ๆแบบนี้ได้ค่ะ
นี่ค่ะหญ้า เต็มเลย
เนื้อ ว้าวกล้วยก็ดูกล้วยก็มีกล้วยด้วยมีกระท้อนนะคะส่วนนี้มีส่วนมาก มะปรางก็มี
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ
ดู เอาให้ลูกค้าดูก่อนสิคะลูกว่าสวนใหญ่มากเลย ดูสิ
จะลวงแมงมุม
โอ้มาทางนี้ค่ะมันเดินพาลูกค้าเดินชมตรงนี้หน่อยค่ะตรงนี้ทำไมสวยจังคะ ว้าว เดี๋ยวให้ลูกค้าดู
นี่ค่ะ ใบไม่ช้ำใบอ่อนค่ะ
ใบแข็งแรง
ใบแข็งแรงด้วยค่ะที่ดึงเนี่ย
นะ ใบเขียวมากต้นนู้นก็สวยนะคะพาลูกค้าดูต้นนู้นสิคะ
ได้ค่ะ
สวยทุกต้นเลยนะคะที่เราพ่นไปเนี่ยค่ะ
ต้นนี้แหละกำลังใหญ่
โอเคค่ะ โชว์ขวดให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะลูกค้าก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ